นี้ผมแกะตัวหนังสือภาษาไทยได้แล้วครับ ผมจะอัดไว้ดู ด้วยลง YouTube เก็บไว้ลงไปทุกที่เผื่อลืม ไปดู ก็ตัวที ฟอนต์ผมลงไปแล้วเนี่ย เลือกฟอนต์ถ้าเกิดลงโปรแกรมภาษาไทยนะ ไปหาโหลดในเน็ตเอานะครับ แล้วก็ลากเอาเอาฝังไว้ใน Artcam เดี๋ยวโปรแกรมมันจะหากันเจอเอง ครับผม อันนี้ก็ สระโอ ถ้าเกิดเขียนยาวๆอ่ะ คอมแม่งรวน แล้วก็ Artcam มันก็เหมือนแบบเราจุดหลายๆจุดอะเราต้องปรับให้มันเข้ากับขนาดให้เข้ากับโปรแกรมอะ เขียนสั้นๆพอ เขียนแล้วเขียนครูโน๊ตลพบุรี แม่งแกะมั่วตัวไปหมดเลย แต่ไม่เป็นไรสไตล์ผมแกะทีละตัวแล้วไปติดอยู่แล้ว ก็ ไอ้ก็ นะนี่ก็มา ตั้งอยู่ข้างหน้ามั้ง อันนี้ มากกว่าหนึ่งตัวหน่อย ถ้าเกิดมากกว่านี้ไม่รู้ว่ามันจะสเปะสปะหรือเปล่า เอาแบบพอดีพอดีอะเวลาแกะ ข้อความอะ หรือยังไงถ้า แกะมากๆก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆเลื่อนอะไรเงี้ย เหมือนตอนเราครอบเส้นเลย มันได้แหละ แต่เราค่อยต้องค่อยๆปรับมันอะ พอได้นี้เสร็จเราก็มาที่ตัวนี้ offset อะไรอ่านว่าอะไร offset เออ offset แล้ว ก็เลือก ผมจะเลือก สิบเจ็ดถึงสิบแปด ถ้าเลือก รู้สึกว่าเลือกน้อยไปกว่านี้มากไปกว่านี้ แม่ง simulate สเปซสปะเนี่ย ผมจะเลือกแค่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด แล้วก็มาเลือกเลือกตรงนี้เนี่ยนะ ตรงนี้ อันเนี้ยผมไม่รู้ รู้สึกมันสเปซสปะ ผมเลือกแค่ตรงเนี้ย เนี่ย ปรับตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ย แค่นี้พอ แล้วก็ offset เลย แล้วมันก็จะโหลดเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออก ต่อไปเราจะไป toolpath ก่อน toolpath เราครอบก่อนดูนะ เวลาครอบมันจะมีสองสี อันนี้ไม่มีสี เป็นสีดำพอครอบปุ๊บ เห็นไหม สี สี ม่วงกับสี ให้มันเป็นสองสี ในกล่องพอดีสีม่วงกับสีม่วงอ่อน ม่วงเข้มกับม่วงอ่อน ครอบให้มันเป็นสองสี แล้วเราก็ไป toolpath แล้วก็ไปอันนี้ ตัวทีตัวนี้ เอซาร์อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเลย ไม่เก่ง แล้วก็ไปตัวนี้ in infill เหรอ infill อ่านไม่ออกอีกอ่ะ infill เหรอแล้วก็ ห้า อันนี้วัตถุผม อยากให้ลึกห้า ความลึกทั้งหมดห้า แล้วก็ไปตรงนี้ คราวนี้หัวข้อเนี้ย หัวเข็มมันจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะไอ้มันจะไม่อยู่แบบเหมือนอันนี้แล้วมามันจะเป็นอย่างเงี้ยหัวเข็มมันจะมีช่องว่างๆแล้วกดเข้าไปก็เลือกหัวเข็มผมเลือกน้อยที่สุด ให้มัน เครื่อง simulate ไม่รวน ลงทีละ หนึ่งจุดห้า ให้น้อยสุดถนอมหัวด้วยแล้วก็ เซฟอะไรเนี่ย ก็ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยหัว การลงหัวเข็มก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ลงมาไม่ต้องปรับอะไรแล้วก็นี่ วัตถุทั้งหมด ห้ามิลโอเค อันนี้ก็ ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วก็ new ปุ๊บ เนี่ยสีแดงมันจะแกะหมดเลยแล้วเหลือไว้ ถ้าเกิดเรา สั่งให้มันลึก มันก็จะเหลือแค่ตัวหนังสือ สั่งให้มันทะลุเลยแกะทะลุมันก็เหลือแต่หนังสือถ้าแกะไม่ทะลุ มันก็มีแค่ตัวหนังสือนูนขึ้นมา โอเคครับ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใช้วิธีเนี้ย ไปตัดตัวหนังสือให้ร้านแม่ผม เดี๋ยวลอง simulate ไอ้ toolpath การวิ่งมาเลย toolpath โอเค นะเนี่ยมัน simulate ผมก็ขอบคุณทุกคนใน YouTube ครับที่สอนอย่างดีครับผมก็ดูหลายๆวิดีโอมา apply วิธีถนัดของผมผมชอบเอาความถนัดของผมไป ผนวกด้วยอะไรเงี้ย ผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นกราบขอโทษนะครับการ toolpath การทำอะไรเงี้ย จะเน้นวาด เน้นครอบ การครอบก็เหมือนวาดนะผมเด็กศิลป์ครับ มา มายุ่งกับวิศวะมายุ่งกับวิศวะคอมขอโทษนะครับโน้ตทำไม่ดีขอโทษครับทุกคนเลยครับครูบาอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับอ่า toolpath อะไร simulate toolpath กันเลยดีกว่า จริง เนี่ยมันแกะๆเห็นกันหรือเปล่า เออ no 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 เนี่ยสีแดงว่ะ เออจะค่อยๆแกะ เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เอาทะลุมันก็จะเป็นตัวหนังสือนูนขึ้นมา ถ้าเกิดเราทะลุตัวหนังสือก็ออกมา เราไปปรับความลึกการเจาะให้เท่าไหร่กันดูนะครับ ผมก็อัดไว้ดูด้วย เวลาอยากทำ จะบอกว่าไงดีใน YouTube การแกะ ตัวหนังสือ หลายๆตัว อะไรเดี๋ยว การแกะตัวหนังสือแล้วกัน การแกะตัวหนังสือ อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันจะพิมพ์ว่าไง การแกะตัวหนังสือ แบบรวมแล้วกันว่าผมจะเอาไว้ดูของผมนะครับไงเพื่อนๆ ก็เอา ไปดูไปใช้ได้นะ โอเคครับผมนอนแล้วทำได้แล้วนอนแล้วพรุ่งนี้มาเจอกัน มาดูงานกัน นอนแล้วครับ ได้แล้วตัวหนังสือภาษาไทย แล้วก็แกะ แกะแบบ นูนก็ได้ นี้ว่าวิธีแกะ จะให้ตัวหนังสือหลุดมาก็ได้ก็ปรับ ค่าให้ลึกลงไปหัวใบมีด จะให้ตัวหนังสือนูน ก็ปรับค่าหัวใบมีดให้ ไม่ต้องทะลุเอางี้แล้วกัน ได้สองทีการตัดสองทีให้ทะลุเพื่อได้ตัวหนังสือหลุดออกมาหรือไม่ทะลุให้ตัวหนังสือนูนเอางี้ดีกว่าตัดอย่างนี้ดีกว่าโอเคครับนอนแล้วครับฝันดีครับทุกคน ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูงานกัน